ส่วนที่กว้างที่สุดของประเทศ กว้างนับจากทิศตะวันตก ก็คือจังหวัดกาญจนบุรี ถ้าทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือ อันนี้คือจังหวัดอุบล อุบลราชธานี เนี่ยไอ้ส่วนที่กว้างสุดก็คืออยู่ที่ช่องเม็ก อยู่อำเภอพิบูลมังสาหาร จนกระทั่งไปจดที่ด่านเจดีย์สามองค์ อยู่ในอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี มีความกว้างทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร